สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับเรามาพูดถึงประเด็นของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับและก็รวมถึงวงการฟุตบอลอาเซียนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากมายหลากหลายวันนี้มาสรุปกันในคลิปนี้เต็มๆนะครับเราจะไปเปิดกันที่ประเด็นของฟุตซอลก่อนนะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวณเวลานี้กับวงการฟุตซอลเวียดนามครับฟุตซอลหญิงหัดเล่นเล่เล่นเหลี่ยมกันเสียแล้วตอนนี้แฟนฟุตซอลในเอเชียและก็อาเซียนเนี่ยต่างมีความสงสัยในกรณีของเวียดนามนะครับคือเกมก่อนหน้านี้เมื่อเช้าผมก็ทำข่าวไปรวมกับข่าวของพรพันธ์ทีมฟุตซอลหญิงเวียดนามเนี่ยพยายามนะครับที่จะไม่ทำประตูหลายครั้งมีโอกาสเพื่อเลี่ยงการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับเพราะว่าการได้เป็นแชมป์กลุ่มนะจะต้องเจอโดยตรงกับทีมอันดับสองซึ่งอาจจะเป็นญี่ปุ่นหรือไทยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอันดับสองปุ๊บเนี่ยก็จะได้มีโอกาสเจอกับทีมไชนีสไทเปนะฮะไปพ่วงกับกรุ๊ป เอ ก็เลยแย่งกันไม่อยากเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มทีนี้มันจะว้าวุ่นเลยไม่ไทยก็ญี่ปุ่นละว้าว่าอย่างนั้นเหงียนก็แบบเอาผู้รักษาประตูดุมๆขึ้นมาฮะอยู่ดีๆไม่มีปีไม่มีขลุ่ยขึ้นมาแล้วเตะพลาดแบบง่ายๆฮะแต่อิหร่านยิงไม่เข้าซะอย่างนั้นเหงียนไม่สมหวังฮะทำให้จบเกมด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วนักเตะเหงียนคอตกอีกแล้วอ่ะสร้างความอัปยศอดสูมองอีกแง่มุมหนึ่งสองทีมอาจจะไม่อยากชนะกันก็ได้อาจจะหัวกันเพื่อเข้ารอบนะฮะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอีกมุมหนึ่งโคตรอัปยศเลยแต่อัปยศก็คงจะไม่เท่าครั้งฟุตซอลโลกนะ <laughs> จำกันได้ไหมพวกอิหร่านเนี่ยแหละฟุตซอลชายอ่ะคือพวกเขาคิดว่ายังไงไทยก็แพ้ญี่ปุ่นแน่ๆแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นซึ่งผิดแผนมากซือเหงียนบอกว่าสิ่งนี้ทำให้ฟุตซอลไทยมีโอกาสอย่างมากที่จะทะลุเข้ารอบฟุตซอลโลกได้ประเทศไทยและอินโดมีความได้เปรียบมากกว่าเวียดนามในบรรดาสามตัวแทนของฟุตซอลภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ละเพราะว่าทีมเหงียนเนี่ยดันซวยไปเจอญี่ปุ่นนะไทยเนี่ยไปชนะญี่ปุ่นได้ไงสามต่อหนึ่งมันเป็นการพลิกล็อกอย่างมหันต์เลยนะฮะพลิกล็อกอย่างมหาศาลคือคิดเอาว่าไทยเอาชนะญี่ปุ่นไม่ใช่จะชนะกันง่ายๆนะกว่าที่จะพลิกชนะเขาได้แต่ก่อนมีแต่แพ้แพ้แพ้เออแบบนี้หน่อยค่อยสมศักดิ์ศรีของอันดับห้าของโลกมันในรอบแปดปีนะนานมากนะถ้ามีฟุตบอลโลกก็สองหนนะ <laughs> แพ้มาโดยตลอดมาปีนี้เราชนะได้เหงียนก็บอกได้เปรียบละเพราะว่าเส้นทางของเหงียนเนี่ยไปเจอญี่ปุ่นนะฟุตซอลโลกเอาสามทีมเนี่ยหนทางนี้เหงียนไปเจอญี่ปุ่นต่อให้เหงียนปราบญี่ปุ่นก็ยังต้องเจอกับไม่ไทเปก็อิหร่านอีกรอบนะครับแต่เส้นทางของเราเนี่ยถ้าเรากำราบฮ่องกงได้ซึ่งคิดว่าเป็นเกมไม่ยากเราจะไปเจอจีนหรืออินโดครับซึ่งมีโอกาสแน่นอนถ้าเกิดชนะในรอบสี่ทีมปุ๊บก็เข้าชิงทันทีไปบอลโลกไปฟุตซอลโลกทันทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าแพ้นะฮะชิงอันดับสามอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปฟุตซอลโลกโอกาสมีสูงเราต้องรักษาเกียรติยศเอาไว้ครับในฐานะอันดับห้าของโลกเราต้องแสดงเป็นที่ประจักษ์ว่าเราสามารถทำได้เราชนะญี่ปุ่นได้แล้วต่อให้เจอกันอีกครั้งในรอบชิงเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนที่เคยทำนะก็โชคดีได้เหงียนวิบากกรรมนะฮะเกียงก็ดีนักกับอิหร่านสุดท้ายตัวเองเจอต่ออิหร่านไปเจอไทเปแทนซะงั้นนั่นคือเรื่องราวของฟุตซอลฮะแฟนๆก็อยากให้ทำนะฮะแต่เมื่อเช้าก็สรุปไปแล้วล่ะกับกรณีของพรพันธ์ด้วยเพราะว่าบางทีแอดก็มาดึกๆแบบนี้นะครับเพราะว่า มีภารกิจทางบ้านนะไม่เหมือนกับปี สอง ปีก่อนที่แบบว่าทำกันมาราธอนนะข่าวสารถ้าขาดตกบกพร่องก็จะเติมเข้าไปในแต่ละคลิปนะครับเอาล่ะมาถึงข่าวสารต่อมาครับเรามากันที่แวดวงฟุตบอลอาเซียนเกิดกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งครับความอัปยศของอินโดไม่จบไม่สิ้นครับนี่เรียกว่าข่าววันนี้สองอัปยศเป็นที่เรียบร้อยแล้วอัปยศที่สองนี้ต่อจากเวียดนามก็คืออัปยศของอินโดครับเกิดเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วครับลีกของอินโดครับหลังเกมอินโดนีเซียลีกาหนึ่งในเมื่อวันที่ผ่านมาครับเปอร์ชิกเคดิรีเจอกับเอรามา เอฟ ซี ซึ่งทีมเยือนนะฮะบุกเอาชนะอามาเร่ เอฟ ซี ไปได้ สามศูนย์ คาบ้านชนะไม่ได้ฮะพอชนะแล้วแฟนบอลเจ้าบ้านไม่พอใจฮะโกรทากาเรขว้างหินใส่รถบัสของทีมเยือนครับโอ้โหนี่มันกะฆ่ากันเลยอะซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บคือเจ้าหน้าที่ของทีมเปอร์ชิกครับและก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนอันโตนิโอเคลาดิโอไม่ตายก็บุญครับงานนี้อย่าลืมนะครับว่าทีมเจ้าบ้านเนี่ยสนามแห่งนี้เคยเกิดโศกนาฏกรรมเหยียบกันร้อยกว่าศพมาแล้วที่โดนฟีฟ่าแค่ตักเตือนนะเหยียบกันตายร้อยกว่าศพแค่ตักเตือนแล้วฟีฟ่าเคยพูดไม่ใช่หรือว่าถ้าอินโดมีการกระทำที่มันรุนแรงอีกเนี่ยเขาจัดการแบนลีกภายในประเทศของอินโดไม่ใช่หรือแต่ทำไมยังเตะกันโครมโครมให้เป็นเจ้าภาพเฮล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 มีความสุขสนุกสนานเป็นเจ้าภาพ ยู สิบเจ็ด เอยบอลโลกเป็นเจ้าภาพอาเซียนทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเอเชียนคัพก็ยื่นข้อเสนอจะเป็นเจ้าภาพอีกเอามันให้หมดเฮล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 ฟีฟ่าอะไรกับอินโดนักหนาทำไมไม่ลงโทษครับพวกเขาไม่เคยสำนึกใดๆเลยฮะถึงบอกไม่ตายก็บุญครับขว้างหินแบบนี้มีแต่ว่าดักทำร้ายกันอ่ะเคยเห็นข่าวไหมโอ้โหพวกนี้เป็นสิ่งที่แฟนฟุตบอลอินโดรับไม่ได้ฮะก็แค่แสดงความคิดเห็นนะรับไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้ปรับปรุงจิตใจของพวกเขาเลยประนามก็ประนามแค่นั้นแต่ยังเหมือนเดิมมันจะมีมาตรการใดๆที่รักษาความปลอดภัยได้บ้างนี่ทีมชาติอินโดก็เพิ่งโดนปรับไปไม่ใช่หรือกรณีเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในบ้านและทีนี้ไปเหยียดคู่แข่งอย่างบาเรนคือมีแฟนบอลเนี่ยตะโกนเหยียดเชื้อชาติสมาคมโดนปรับ แปดแสนนะฮะอิลิกโทเฮียทำฟุตบอลดีๆให้ดูแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอิลิกโทเฮียเลยทำให้มันแย่ลงไปด้วยซ้ำผมว่าฟีฟ่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะอาจจะแบนแฟนบอลไม่ให้เข้าดูอะไรเงี้ยอย่างขั้นต่ำนะอันนี้คือเชิดหน้าชูตามากไม่ทำอะไรเลยเหลือเชื่อกับฟีฟ่าและอินโดจริงๆพูดถึงความอัปยศแล้วนะครับมาพูดถึงความน่ายินดีปรีดากันบ้างตอนนี้แฟนฟุตบอลลาวนะครับมีความฮือฮาเป็นอย่างสูงกับกรณีของนักเตะลาวท่านหนึ่งครับนามของเขาคือพุทธวงศ์สังวิไลฮะแบ็กซ้ายทีมชาติลาวอายุ ยี่สิบ ปีมีข่าวล่าสุดกับ บี จี ประทุมครับสโมสรใหญ่ของประเทศไทยเลยฮะมันโคตรเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเขาเลยซึ่งพุทธวงศ์สังวิไลเคยเจอกับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนี่แหละแต่รับหน้าที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายเจอกับคู่แข่งทีมชาติไทยนะแล้วก็ป้องกันได้เป็นอย่างดีทำให้ลาวเนี่ยเสมอไทยได้วันนั้นไทยโดนประนามกันอย่างอุตลุดสุดเหวี่ยงเลยทีเดียวเขาได้รับประสบการณ์ใหม่ๆฮะอย่างน้อยๆมีข่าวกับสโมสรไทยซึ่งมีความเป็นไปได้สูงครับเพราะเรื่องนี้สื่อใหญ่วงในอย่างคิดไซโค้งเขาแม่นยำสูงนะเขาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าจะมาบีจริงๆแล้วตอนนี้มันไปผนึกกับใน Facebook ของนักเตะลาวท่านนี้ก็มีเพื่อนๆแฟนๆนะแท็กหาแล้วบอกว่ายินดีด้วยพุทธวงศ์สนั่นแล้วตอนนี้ชาวลาวตื่นเต้นมากกับดีลนี้คือสโมสรใหญ่จริงๆนะแล้วโควต้าอาเซียนถ้า บี จี เลือกลาวก็น่าจะได้ แฟนๆหรือว่า engage ในด้านของโซเชียลเยอะเหมือนกันนะคิดว่านะ บี จี ทำการตลาดกับโซเชียลอยู่แล้วด้วยน่าสนถ้ามาจริงๆนะนั่นคือความคืบหน้าพูดถึงวงการฟุตบอลไทยนะฮะช่วงนี้ไทยลีกจบก็จะเงียบๆหน่อยแต่ว่ายังพอมีข่าวนะครับนั่นก็คือเกมนะเพลย์ออฟเดือดๆล่าสุดเนี่ยคือกรณีของพลังการเจอกับมหาสารคามเกมนี้พลังการเอาชนะมหาสารคามไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าว่ากลับเป็นประเด็นฮะเมื่อมาดามสั่งให้ตรวจสอบกรรมการในคู่นี้นั่นคือกรรมการดิเรกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีหลายช็อตนะฮะการให้จุดโทษธรรมดานะฮะแต่ช็อตที่ถูกพูดถึงเยอะก็คงจะเป็นช็อตที่ฝั่งของพลังการเข้าไปทำประตูแต่มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันก่อนที่จะทำประตูครับเอฟซันกองหลังมหาสารคามกับเจนรบสำเภาดีกองหน้าพลังการประตูนี้มันคล้ายกับว่าเจนรบนะครับของพลังการไปกอดกองหลังอย่างเอฟซันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ไปป้องกันประตูครับทำให้ทีมเสียประตูซึ่งคนพากย์หรือว่าแฟนบอลดูก็งงอะว่าเฮ้ยลูกนี้ไม่ฟาวได้ไงให้ประตูกับพลังการได้ยังไงนะแต่ถ้าเราไปดูมุมดีๆนะมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเห็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งมันคล้ายกับว่าเจนรบไม่ได้กอดแต่โดนหนีบแขนเอาไว้ฮะไม่ให้พุ่งเข้าไปกองหลังเขาเล่นด้วยความอัตโนมัติหนีบแขนเจนรบไว้เจนรบก็เลยแบบเหมือนดึงๆกันนะกรรมการดู วี อาร์ ก็เลยให้ประตูกับลูกนี้นะครับเขาก็คงมีข้อชี้แจงในจุดนี้แต่มาดามดูไม่โอเคก็เลยแบบสั่งตรวจสอบซะหน่อยอ่ะก็ต้องโปร่งใสนะเพราะว่ายุคนี้มันยุคไหนละโซเชียลมีเดียมีทุกอย่างไม่มีทางปิดมิดแน่นอนนะครับซื่อตรงก็พอกรรมการไทยลีกจะได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆฮะเห็นไหมฮะช่วงท้ายฤดูกาลเอากรรมการเกาหลีญี่ปุ่นมาตัดสินซะแล้วนั่นเพราะว่าความไม่ไว้ไว้อกไว้ใจของกรรมการไทยนั่นแหละความมีมาตรฐานต่างๆนานาที่เป็นประเด็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเอาเป็นกำลังใจให้วงการของเราด้วยคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยครับอย่าลืมสับกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า